ตอนนี้ผมอยู่ที่เมกาบางนา แล้วก็วันนี้จะ recommend ร้านร้านหนึ่งครับ Vista Cafe ครับ ร้านสีเหลืองเหลืองๆเก๋ๆนะครับ ไม่รู้นะผมชอบธีมนี้นะฮะ แล้วก็product เขาเนี่ย มันก็จะออกแนวสุขภาพอย่างเงี้ย เป็นfresh morning booster นะครับ เป็นน้ำผักปั่นอย่างเงี้ยนะครับถ้าใครชอบแนวนี้นะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เหม็นเขียวอะไรนะครับ ถ้าลองได้เคยลองทานจะรู้สึกว่ามันเหมือนค็อกเทลเลย มันจะ ออกเปรี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ย อร่อยนะครับ ในตู้เนี่ยมีแครอท carrot cake มันแน่นอนอยู่แล้วครับ ออกจะไปทางสุขภาพแล้วครับ ทีนี้เมื่อกี้พี่เขาแนะนำมันมี ตัวที่เป็นไฮไลท์คือบราวนี่ชีสเค้กอันเนี้ยฮะตัวนี้นะเป็นชีสเค้กแล้วก็มีเชอร์รี่ข้างบนนะครับ แล้วก็อีกตัวที่พี่เขาแนะนำก็คือเป็นตัวนี้ครับ Apple Soft Cake ทำจาก Apple เขียวครับ มีซุกินี่พรุนเค้กลองคิดดูว่าเอาแตงกวาญี่ปุ่นนะครับ กับพรุนมาทำ อย่างเงี้ย ตัวนี้ก็มีแล้วมันจะมีช็อกโกแลต ทีนี้ปกติเค้กก็ทำจากข้าวสาลี ตัวนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งเป็น organic spelt เป็นอีกพันธุ์หนึ่งนะครับ พี่ก็บอกว่าคุณค่าทางอาหารมันจะสูงกว่า เนี่ยครับ ยังไงก็บรรยากาศร้านชิลๆมีโอกาสมาเมกาบางนาครับ ชั้น2 วิสต้าคาเฟ่ครับนี่ครับ มันเป็น ช็อกโกแลตเค้กแต่ว่า มันเป็นแป้ง spelt ครับ เป็นออร์แกนิกข้าวสาลี ก็ รสชาติเข้มดีครับ แต่จริง ๆ แล้วผมว่า กินร้านไหนเนี่ยไม่หนีกันนะครับ ในสไตล์อร่อย BKK ได้ที่กินมาเยอะนะฮะ แต่ว่าด้วยราคากับด้วย feeling ร้านเนี่ย ลองดูบรรยากาศร้านครับกลิ่นของร้าน service บรรยากาศด้วย product ที่รสชาติไม่หนีกัน อันนี้เป็นชาไทย แก้วละ50เค้ก5-60อย่างเงี้ย นะครับ ผมว่าชิลนะครับ นี่ก็คือสายอยู่กรุงไม่ก่อยเลย BKK ครับ บางทีเราไม่ต้องจ่ายแพงแต่ว่าได้เก๋นะครับ เมกาบางนาครับวิสต้าคาเฟ่ฮะ